ท่ากระตุ้มครับท่ากระตุ้มเนี่ยเป็นปัจจัย100
วันนี้อยู่วัด
บาท
วัดพลายครับมีปริวาสกรรมวันที่ 1 วันที่
อนุโมทนาสาธุที่โทษคนอ่านดีกว่าจะไปโทษคนเขียนไม่ได้หรอก
10 มีนา 68ครับวันนี้วันที่ 10วันสุดท้าย
โทษคนอ่านอยู่ที่คนอ่าน
มีโอกาสได้มาครับซื้อนมดีน่าครับ
ไปอ่านผิดเพี้ยนของเขาเขาเขียนมาถูกเป๊ะ
64กล่อง
เราไปอ่านไม่ดีเองจะไปเกี่ยวโทษคนอ่านไม่ได้
เดี๋ยว ประมาณตอนนี้ประมาณ 6 โมงครึ่งครับ
เราไม่ดีโทษปีโทษกอง
อีกสักครึ่งชั่วโมงจะมี
พูดเสียงไม่ดีไปโทษเครื่องไฟเขาเนาะ
พระมารับบิณฑบาต
นะอนุโมทนาโยมแต่ซึ่งรายชื่อรายนามในบางครั้งเนี่ยอาจารย์ผิดพลาดไปบ้างบุญมันถึงโยม
แล้วก็มีของมาขายได้ เผื่อใคร จะซื้อนมเนยไปถวายพระหรือ
บุญมันถึงพระก็รับรู้นั่นแหละโดยเฉพาะพี่น้องเราเนี่ย
ทำกิจกรรมก็แล้วแต่ครับ
รู้ชื่อรู้นามกันหมดทุกบ้านนะ
เอามาเรื่อยครับ
มาโยมเอารายชื่อรายนามมาเนี่ย นะอนุโมทนาเนี่ยจากบ้านท่ากระทุ่ม จากคุณธัญพรรักกลางบ้านท่ากระทุ่มมาอุทิศให้พ่อมันพ่อคงแม่สุขรักกลางเนี่ยเป็นปัจจัย100 บาทแล้วก็คุณน้ำอ้อย วิไลวันมาอุทิศให้นายชาตรีวิไลวันเจ้ากรรมนายเวร
เอาไป
เป็นปัจจัย100 บาทอนุโมทนาสาธุ โอ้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 สวยแต่มนเลย อาจารย์พงศักดิ์ อะไรทีอ๋อ
ถ่ายรูปด้วยถ่ายรูป
เพจนอนสูงนี่เนาะอ๋อ ขับแท็กซี่พ่อมึงนะธรรมดานี่ติดตามอยู่ แก๊กเลยเราบอกแท็กซี่แต่เราสาธุสาธุ
เอาไปถวาย
บอก เอาไป รับแล้วจ้ะ สาธุสาธุนี่อ๋อ
เดี๋ยวไปเตรียม ไหนฮะ เอาวางไม่อยู่แล้วครับ นี่ไปวางกันนู่นเนี่ย
จะใส่พระใส่บาตรเลยก็ได้โยม จะติดตามโยมเพจของคนนอนสูงเนี่ย โยมจะกลับแล้วนี่โยมแม่ชื่ออะไรนะ แม่ทวีมันอยู่พะเนานี่แม่ของโยมทูลเนาะ
ไป
โอ้
ดูกิจกรรมต่างๆครับ
ถ้าโยมก็ เป็นพี่สาวเนี่ยพี่สาวของโยมไปทูลมันอยู่
หลวงพ่อเป็นไงบ้างมีกิจกรรมทุกวันไหนถามเลย
อนุโมทนา 200 บาทอนุโมทนาสาธุจาก
อยู่กับ
1 ถึง 10
บ้านพะเดาเป็นพี่สาวของโยมทูล
อยู่กับท่านอะไรครับเนี่ย อยู่กับหลวงพ่ออะไร
อยู่หลวงพ่อ
จันแอ โยมไปทูลมันอยู่
จานหมู
อาจารย์หมู
พะเดา
วัดบางพลาย
มีกิจกรรมทุกวัน
อนุโมทนาในส่วนพระเขา
1 ถึง 10 มีนาคมของทุกปีปริวาสกรรม
ถึงตั้ง 60 บาททีเดียวโอ้วันนี้วันจันทร์
วันนี้วันที่10
แต่วันจันทร์เนาะ
วันสุดท้าย
วันสุดท้าย
หมูหน่อยได้มา
วันจันทร์ที่ 10 มีนามา 68 ทำเป็นประจำ1 ถึง
ตักบาตรกันสาธุสาธุค่ะ เป็นวัน แต่บาใส่บาตรมา
10 เลยเนี่ย
ประจำ1 ถึง 10ทุกปีปีนี้ปีที่ 44
ที่วัดดงดินแดงมันการศึกษาสายครู
44 แล้ว
ใช่
สายครูที่พานักเรียนมา
โอ้ พระหลายรูปอะไรครับ
พระมี64รูป
64 พอดี
เราอ่านให้ดูเลยจ้ะ
เรา แม่ชีแม่ขาวพ่อขาวล่ะเน้น4
เน้น สี่แล้วก็แม่ขาว
จากตอนนี้ก็มี
30
30 ก็รวมประมาณ100 คน
นาง อนิสราทองประดิษฐ์
อ๋อกิจกรรมวันนี้มีอะไรบ้างหลังจาก
มาที่ให้คุณพ่อ
วันนี้ตอนเช้าก็
ตักบาตรแล้ว
ชาลีคุณแม่
ตักบาตร
ตักบาตรเราทำอะไรบ้าง
สมบัติ
เสร็จกับพระเทศ
พวงใดทองเป็นปัจจัย 200 บาทอนุโมทนาส
ตอนประมาณ 8:30 9 โมง
หลังจากนั้นแหละครับ
าธุสาธุ
เทศเสร็จกับพระออกอภาน
อะไรนะ
ทำอภานออกกรรม
อบต.
ออกกรรม
เขาออกกรรมวันนี้
มาประกาศ
ออกจังโมงครับ
นายกอาคมเนาะ
ประมาณ 10 โมงเช้า
อืม
ก็พระก็ตามท้องเก่าของพระ
โอ้กำนันใจเรื่องของอะไรกำนัน
โยมก็เล่นหน้าที่หมดกิจกรรมวันนี้
โอ้อะไรถึง
ก็วันนี้ก็
น่าจะมาแล้วประมาณสัก
อะไร สาธุ
บ่าย 3 บ่าย
ลูกผู้ชายที่ไปแพ้โอ้โหว่าสองปี
4 โมงเย็น เข้าโบสถ์ทำสังฆกรรม
โอเคครับ
แล้วก็มีแม่ช่วยพูนกลางนี่มาอุทิศให้
แล้วพุทธานพิธี ของพระ
หลังจากนี้จะมีกันไหนต่อไหมก็
ปู่อินแม่พัน นางหวัง
มา
วัดที่
ทอง
ก็มี
บ้านเอง
กลางและ
วันที่
นายมีพูนกลางเป็นปัจจัย
15 มีนาวัดมะค่าตำบลมะค่า
300 บาทอนุโมทนาสา
มะค่า 15 มะค่า คนสงคราม
ธุสาธุสาธุพี่
หรือมะค่า
ตำบลมะค่า
น้องบ้านอะไรเรา
ตำบลมะค่า
พี่น้องบ้านอะไรทั้งสองหมู่
ไม่ใช่ มะค่าละมูลเนาะโคราชเนาะ
พี่น้องบ้านอะไรพี่น้องบ้านพระจันทร์พี่น้องบ้าน
ไม่ใช่ไม่ใช่มะค่าตำบลมะค่า
มะค่าไป 15ถึงวันที่เท่าไหร่ครับ
กระทุ่มนี่มาทุกวันมาให้การ
24 มีนา
24
สนับสนุนแต่มีเจ้าบ้านมากระทุ่มมา
เอา ก็ขอบคุณหลวงพ่อครับเดี๋ยวไปดูต่างๆกันครับ
เดี๋ยว ว่ายังไงโยมจากบ้านใหม่น้องบัวนี่เขาเผาวันไหนนะ วันอังคารเนาะพ่อสงบ อาศัยพวงนี่
ครับ
มาอุทิศให้พ่อจันปานกลาง
มาช่วยทุกวันไหมครับ
แม่พวงปานกลางแม่เหมือนอาศัยพวงพ่อเหมือนเนี่ยอาศัยพวงเป็นปัจจัยมาสาธุ
มาทุกวัน โอเคครับ สวัสดีครับ ยายมาทุกวันไหมครับ
คนรูปหล่อนี่อยู่ท่านไหนเราเนี่ยฮะ
คนที่บ้านไหนยายบ้านไหน
โอ้ นี่ว่าอย่างงามเลย
โอ้มาไกลบุญหลายนะครับ
เนี่ย
ยายแล้วครับ คนบ้านไหนครับ เนี่ย
เด็กแค่
ครับผม